คอนโดให้เช่าโครงการ Life Asoke Rama9 type ห้องขนาด 30 ตารางเมตร one bed one bath มาส่วนกลางสไตล์มินิมอลค่ะ มาเริ่มกันที่โซน living room นะคะ ก็จะได้โซฟาพร้อมโต๊ะกลางแบบนี้ แล้วก็ตู้เก็บของพร้อมกับเก็บรองเท้าด้านล่างได้อะเลยมีทีวีด้วยนะ ติดกับห้องนั่งเลยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำได้กระจก full size แบบนี้ แล้วก็มีเครื่องสุขภัณฑ์ให้ครบ ห้องน้ำกั้นโซนเปียกโซนแห้ง และยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตแบบนี้เลย และก็ยังมี กระจกและโต๊ะเครื่องแป้งที่ติดกับหน้าต่างนะคะ ก็จะมองเห็นวิวสวยๆท้องฟ้าสดใส อ่ะยังไม่หมดนะคะ ยังได้ตู้เสื้อผ้าแบบนี้ไปอีกด้วย ถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนครัวจะเป็นครัวปิดนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้แบบนี้ แล้วก็มีตู้เก็บของใต้ซิงค์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องดูดควันและตู้ built-in ให้นะคะ และเขาก็ยังมีเครื่องซักผ้าส่วนตัวให้ด้วยนะ และสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะราคาปล่อยอยู่ที่ 19,000 บาทต่อเดือน ใครสนใจก็โทรหรือทักไลน์มาได้ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะ